สวัสดีวันพุธจ้าพี่น้อง วันนี้แม่ลูกบ้านนาเด้อจ้าแม่นุชเด้อค่ะ จะพามาชมสวนจ้า ชมสวนของคุณตาคุณยายข้างบ้านเด้อจ้า สวยดีเด้อค่ะ งามงามค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือต้นผักกั้นจองเด้อจ้า ผักกั้นจอง อันนี้เอาเป็นปลูกประดับเด้อค่ะเพื่อนๆนี่เด้อค่ะเพื่อนๆโอ้ยงามงามค่ะ คุณตาคุณยายเพิ่นดูแลอย่างดีเด้อจ้าเด้อนี่เด้อค่ะ อันนี้เป็นโอ่งแบบครึ่งใบเนาะจ้าโอ่งแบบที่ใช้สำหรับปลูกต้นไม้เด้อค่ะ ปลูกประดับเด้อค่ะ สวยสวยเนาะจ้าเพื่อนๆเบิ่งสวยมากเบิ่งเด้อค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เลี้ยงปลาด้วย มีปลาเล็กปลาน้อยด้วยค่ะ ปลาโอ้เยอะแยะเลยเด้อจ้าเพื่อนๆนี่เด้อค่ะ ที่แม่ลูกบ้านนาเด้อจ้าแม่นุชเด้อค่ะ ถ่ายลงคลิปบ่อยๆนี่แหละค่ะ ก็คือต้นนี้เนาะจ้านี่เอาผักก้านจองมาปลูกใส่กระถางข้างล่างนะคะ เหมือนกับการปลูกบัวเนาะจ้าแล้วเขาก็จะใหญ่โตแบบนี้มานี่ค่ะโอ้ยสะอ่อนเนาะจ้าเพื่อนๆนี่เด้อค่ะใบใหญ่ใหญ่จ้าใบใหญ่มากๆแล้วอีกอย่างหนึ่งเพิ่นอยู่ใต้ต้นไม้เนาะจ้ามันจะได้รับความเย็นเนาะอยู่ใต้ต้นไม้สวยๆเนาะค่ะ เช้านี้ค่ะ อากาศกำลังดีๆเด้อจ้าเด้อในช่วงต้นเดือนธันวากลางเดือนแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะเอาค่ะ ดูไปเรื่อยๆเนาะค่ะ สวยๆคุณตากับคุณยายดูแลอย่างดีเด้อค่ะ นู่นค่ะเป็นอยู่ใต้ต้นไม้เนาะค่ะเพื่อนได้ยินเสียงนกไหมนี่ค่ะ เป็นต้นกล้วยไม้กับต้นเดฟเด้อจ้า สวยมากๆนี่ค่ะ เดฟก็โอ้ยสวยใบอุดมสมบูรณ์เด้อค่ะ สวยงามมากเนาะจ้าสวยจ้าสวยสวยสวยเพื่อนๆได้ยินเสียงนกบ่เนาะสวยสวยค่ะ สวยมากๆ สวยมากๆ สวยมากๆนี่เด้อค่ะ ก็จะเป็นตามนี้เนาะจ้านี่จะพามาเบิ่งทางนี้เนาะค่ะเนาะมันจะย้อนแสงไหมเพื่อนๆนี่ค่ะมีดอกน้ำจ้าเพื่อนๆนี่ค่ะนี่ค่ะ ดอกผักกั้นจองอุ้ยบ่เห็นเลยค่ะนี่ไม่เห็นนะนี่ไม่เห็นไม่เห็นนี่เพิ่งมาเห็นจ้าโอ้ลมพัดจ้าอู้สวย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 จ้าสวย นี่จ้าเพื่อนๆสวยมากๆเลยเนาะค่ะ สวยมากๆ สวยมากๆ นี่อีกดอกหนึ่งจ้ามาแอบอยู่นี่เองนี่เด้อจ้าเด้อนี่อีกหนึ่งดอกจ้าปลูกไว้ในโอ่งเด้อค่ะเพื่อนๆเอาเป็นไอเดียก็ได้เด้อค่ะ เอาไปปลูกแบบนี้ได้เด้อค่ะเด้อปลูกใส่กระถางก่อนนะคะเหมือนกับการปลูกบัวน่ะ แล้วเราก็ใส่ลงไปแล้วเขาก็จะโตแบบนี้เด้อจ้าปลูกประดับบ้านเนาะสวยดีเนาะนี่ค่ะ กินได้ด้วยประดับได้ด้วยจ้าพอมาด้านนี้จ้าเพื่อนๆจะได้เห็นชัดๆ นี่เนาะค่ะนู่นค่ะ ด้านนู้นก็จะเป็น ต้นไม้ต่างๆ นี่เด้อค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโป๊ยเซียน นี่โป๊ยเซียนสวยๆจ้า ดอกสีแดงๆฉ่ำๆเด้อจ้า ใบอุดมสมบูรณ์อย่างมากมาย โอ้ย งามๆค่ะเพื่อนๆ ต้นนี้ยังบางอันก็บ่รู้จักเด้อจ้าเพื่อนๆจ้า เพื่อนๆรู้จักก็บอกแหน่เด้อ นี่ นี่เยอะแยะเลย บันไดสวรรค์ก็มี โอ้ย ต้นกะเพราก็มีจ้าเพื่อนๆ กะเพราก็มี ผัดกะเพราจวดๆ อันนี้ผักชีลาว ผักชีลาวจ้ะค่ะ โอ้ย ต้นหอมผักชี ผักสวนครัวรั้วกินได้ มีทุกอย่าง สะระแหน่จ้า สะระแหน่ สะระแหน่เด้อจ้า โอ้ย งามมากจ้าเพื่อนๆ อันนั้นสับปะรดสีจ้าเพื่อนๆ สับปะรดสีจ้า สับปะรดสี คุณตาคุณยายเพิ่นชอบปลูกเด้อจ้าเด้อ ปลูกทุกอย่าง อย่างละเล็กละน้อย นู่นค่ะกะเพราค่ะ กะเพราจ้า นี่เด้อค่ะ นี่ นี่ กระถางนี้ช็อตเด็ดจ้า มองเห็นบ่เพื่อนๆ มันแดดเนาะ สับปะรดสีต้นเล็กต้นน้อย อู้ย น่ารักกันเพื่อน ตะมุตะมิ น่ารัก น่ารักจริงๆเด้อค่ะ แล้วกับ นี่ อันนี้ใบบัวบกเนาะจ้าเนาะ ใบบัวบกผักอีหยังก็ค่ะ ผักหนอกบ้านเราเนาะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อุ้ย มันก็ย้อยลงมาเด้อจ้ะ ย้อยลงมานี่ อันนี้ก็เป็นกระถาง ไอ้กระถางผลไม้เด้อค่ะ นี่กระถางผลไม้ที่ว่าเรากินหมดแล้วเนาะ กระถางส้มนะคะ กระถางส้มอะที่เขาขายส้มหมดแล้วน่ะ เราก็เอามาปลูกจ้ะ อุ้ย ไอเดียดีขนาดค่ะเพื่อนๆ สวยงามเนาะจ้า นี่เด้อค่ะ พามาชมสวนเช้านี้จ้าเพื่อน เอาค่ะ พามาชมสวนแค่นี้เนาะจ้าเพื่อนๆเนาะ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามเด้อจ้า พบกันใหม่คลิปต่อไปเด้อจ้า สวัสดีจ้า